นี่แหละรหัสลับของผมอ่ะแปลออกมาอ่ะแล้ว ติ๊กตอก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 ส่งมาแล้ว รหัสลับวันนี้นะครับสมปคนะมอบให้รัฐบาลเขมรเดนนรกณตึกไทยคู่ฟ้านะฮะซึ่งสมควรจะเป็นรัฐบาลไทยแต่เป็นรัฐบาลเขมร ขอประทานอภัยพี่ตาด้วยนะฮะปัญญานิรันดร์กุลนะท่านพี่เป็นรุ่นพี่ผมนะ <laughs> นี่เป็นเราโกรธเอาลูกเรามาคู่กับควาย <laughs> แล้วฉันผิดหรืออะไรที่ฉันชื่อนี้อ่ะรูปฉันมันคู่กับควายอ่ะ พี่ตาอย่าฟ้องผมนะ ตอบถูกไหมเนี่ย คำล่างอ่านแล้วเหมือนด่าหลายคน <laughs> ไม่ต้องด่าหลายคนละกูให้รัฐบาลนี่แหละ ถูกป่ะ?